เป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนแรงในสังคมเมื่อละครศีรษะมารทางสถานีโทรทัศน์ช่อง แปด ได้มีซีนตัวละครลับอย่างกรที่รับบทโดยหนุ่มชินชินวุฒได้กระทำความรุนแรงต่อผู้หญิงหรือสิทธิต่อสตรี การไม่ให้เกียรติต่อความเท่าเทียมทางเพศ หรือการทารุณและทำร้ายร่างกายผู้หญิง ที่แฟนละครต่างตั้งคำถามอาจก่อให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบ งานนี้หนุ่มชินเลยต้องออกมาพูดถึงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นในละครให้ทุกคนได้เข้าใจอย่างตรงกันว่า สำหรับคาแรคเตอร์ที่ดูโรคจิตสุดๆแบบนี้ ถือว่าเป็นงานยากสำหรับผมมากๆ หลายคนที่รอความแหวะความสมจริง รับรองว่าจะได้เห็นกันอย่างแน่นอน และสาเหตุที่ทำให้ตัวละครกรออกมาดูมีความดิบๆโหดๆนั้น มีเบื้องลึกเบื้องหลัง เรื่องราวลึกลับมากมายที่สะสมไปด้วยความแค้นและการรอชำระ แม้ภายนอกจะดูโหดเหี้ยมและสายตาที่ซ่อนไปด้วยความร้าย แน่นอนว่าตัวละครนี้ต้องเลือดเย็น และความบ้าระห่ำได้ขนาดนี้ เพื่อที่จะบรรเทาความทุกข์และความเจ็บปวดในใจให้ทุเลาลง ได้ด้วยการแก้แค้น บอกเลยว่าขนาดเล่นเองก็ยังเครียดอยู่ไม่น้อย แต่แน่นอนบทบาทที่ถ่ายทอดให้ผู้ชมได้ดู ไม่ได้มีเจตนาสนับสนุนการใช้ความรุนแรง ทั้งคำพูดหรือพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆในสังคมอย่างแน่นอน แต่อยากชวนให้ทุกคนมาชมกับผลกรรมของผู้ที่คิดจะกระทำไม่ดี ต้องได้รับโทษที่เลวร้ายอย่างไรมากกว่า จะเห็นได้จากตัวละครหญิงถูกข่มเหงเป็นเหยื่อของกรอยู่ซ้ำๆ ซึ่งคนเหล่านี้มีอะไรที่คล้ายกันอยู่บางอย่าง และอะไรกันแน่ที่เป็นเรื่องฝังใจทำให้กรต้องเลือกใช้ความรุนแรงกับผู้หญิงเหล่านี้ รับรองว่าความเข้มข้นของเรื่องใกล้เดินทางมาถึงจุดจบของตัวละครแต่ละตัวแล้ว เชื่อว่าหลายคนคงจะได้ข้อคิดจากการรับชมละครศีรษะมารไม่น้อย เพราะนอกจากจะเน้นความร้อนความเสียวของคดีฆาตกรรมต่างๆแล้ว ยังเป็นละครที่ให้แง่คิดการใช้ชีวิตในบทบาทหน้าที่ต่างๆได้อย่างดี ไม่มีใครดีไปทั้งหมด และไม่มีใครที่เลวไปทั้งหมด ทุกอย่างล้วนมีเหตุและผลเสมอ